สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีจ้า มา มื้อนี้สิพามากิน ลาบหมูสามชั้นจ้ะพี่น้อง ผักเต็มจานจ้า มีถั่ว พริกหยวก ผักกาด ผักสลัดรวมพี่น้อง สำมะปี มาจ้ะพี่น้องมา กินกันเลยจ้ะพี่น้อง ก่อนสิกินก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์ด้วยจ้า ที่เข้ามาชมช่องโพดโพธาตุพนมเนาะค่ะเนาะ โอเคแล้วจ้ะพี่น้อง บ่เว้าหลายเนาะค่ะเนาะ กินค่ะ หิว ลืมโซ่พี่น้อง ติ๊บข้าว ติ๊บบักใหญ่จ้ะ มาพี่น้องมา โอ้พี่น้อง มา โซ้ย นี่จ้ะ หมูสามชั้นพี่น้อง เอามาลาบ คำบักใหญ่ โอ้ เผ็ดเด้อจ้ะพี่น้อง หมูสามชั้นเฮ็ดได้หลายเมนูนะจ๊ะพี่น้องเนาะ พี่น้อง หมูคือบ่ได้หลายตอนพี่น้องคือหลายแท้ เฮ็ดได้สิกินเบิดบัดเนี่ย มาซอยกินนะพี่น้อง อ้าย ข้าแต่เว้า อิ่มพี่น้องเอ้ยบัดนี้ สลัดแซ่บๆพี่น้อง สดๆ ใบอันนี้อ่ะพี่น้องสลัดตัวนี้แซ่บจ้ะพี่น้อง ออกขมๆจ้ะ แซ่บไผอยู่เดนมาร์กไปซื้อมาซิมด้วยจ้ะพี่น้อง จ้ะพี่น้อง ข้าวเหนียว เบิดไปเครื่องติ๊บแล้วมั้ง ข้าวเหนียวติดมือพี่น้องจักเฮ็ดอะไรเฮ็ดอะไรก็ติดมือคือเก่า ผู้เฒ่าบ้านเฮาเพิ่นว่าลูบผมบ่พี่น้อง พี่น้องเอ้ย ผักถาดแบบใหญ่เกลี้ยง นี่จ้ะ เหลืออยู่จ้ะพี่น้อง แซ่บจ้ะ โอเคแล้วจ้ะพี่น้องเนาะ อิ่มแล้วก็ไปเด้บัดนี้พี่น้อง โอเคแล้วจ้ะพี่น้อง ไปแล้วจ้า พ้อกันจ้า บ๊ายบาย ดูแลสุขภาพด้วยจ้าพี่น้อง ไปแล้วจ้า บาย